ก็สวัสดีครับผมก็พี่หนึ่งพัทยานะครับ
ครับ
มารับ ไก่อีกแล้วนะครับผมก็เอาไปหลายตัวแล้วตั้งแต่ไก่คัดผ่านนะครับผม ไก่วัดดวงนะครับผมลูกเจ้าเดอะฮักนะครับผมตัวนี้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมก็ จริงๆแล้วพี่หนึ่งจองในส่วนของลูกเพชรมณี
ใช่
ชุดเล็กมานะครับแต่ว่า ใจกับผมนะครับผมบอกอยากทำบุญ 3,000 โอนมา 3,000 เลยผมก็ใจตอบนะผมก็ใจตอบ ล่อชุดอย่างนี้ให้เลยนะครับผมชุด3เดือนกว่าเกือบ4เดือนละนะครับผมก็รอชุดแบบนี้ให้เลยเป็นลูกเพชรมณีนะครับผมบวกกับ 11P นะครับผม 11P ก็คือหยกเพชรเสือดำสายยักษ์นะครับผม รหัสกิฟตัวผู้นะครับผม63รหัสกิฟตัวเมีย64นะครับผมก็ พี่หนึ่งบอกต้องการเยีย ก็จัดเยียให้แล้วก็จริงไหมที่ผมพาไปคัดถึงเล้าเลย
จริงครับจริง
ดูที่ป้ายเลยนะครับชอบตัวไหนเอาไป
เอาตัวนั้น
ใช่ครับผมไม่มีกักสักตัวนะครับผมไม่มีกักสักตัวนะแต่ในส่วนของผมเนี่ยจะมีเก็บคอกนึง คอกนี้มี9ตัวก็ อาจจะมีตายสูญหายหรือแบ่งลูกค้าไปบ้างแล้วแต่ว่า น่าจะมีเหลืออยู่แหละเพราะที่เราดูอยู่มีตัวผู้2 ตัวมีตัวผู้2ตัวสีเยียเหมือนกันก็แบ่งให้พี่หนึ่งพัทยาไปตัวหนึ่งนะครับก็
มีเหลือไว้เช็คอยู่ ตัวที่สวยสุด
ตัวนี้สวยสุดนะครับ ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเป็นไก่ที่สวยที่สุดในคอกเนาะก็ยังไงฝากพี่หนึ่งพัทยาดูแล
ครับ
ต่อด้วยนะครับผมสำหรับลูกเจ้าเพชรมณีก็ ลูกเจ้าเพชรมณีจ่ายลูกเจ้าเพชรมณีจ่ายลูกนะครับผม ฝีมือดีทุกตัวนะครับเดี๋ยวลองให้พี่หนึ่งไปลองใช้งานดูนะครับโอเคยังไงฝากพี่หนึ่งดูแลด้วยครับผม
ครับ
ครับ
ครับผมครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ